สวัสดีจ้า ตอนนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งอันกิจกรรมช่วงที่เฮาเตรียมไม้ เตรียมไม้ขา เตรียมขาโซฟาก่อนเด้อจ้าเด้อ เบื้องต้นตอนนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งช่างที่เขาเพิ่นเฮ็ดกันเนาะ นี่คือไม้แดงท่อนไม้แรกๆ ที่ช่างเอามาเฮ็ดก็จะเป็นแบบนี้ สีนี้เลยจ้า
ลาย
อ่ะ ช่วงนี้ก็คือใส่น้ำ ซื้อขาโซฟาก่อนนะคะ ใส่น้ำก่อนจ้า อ่ะ มาแล้ว อ่ะ ใส่น้ำมาแล้วเรียบร้อย ก็จะเปียกแบบนี้ อ่ะ ช่างเราก็จะเตรียมตัว เช็ดไม้เช็ดมือ อ่ะ แปรงลวด แปรงลวดของเรากับลูกหมูเล็ก ก็จะขัดแบบนี้เลย การขัด แปรงลวดของเราก็จะอยู่ที่
ลายไม้แดง
10 เซนติเมตร ตอนนี้ก็คือเป็นขาโซฟา เป็นไม้แดงค่ะ ไม้แดงที่มี โอ้ย ตะปุ่มตะปำ ใช่ไหม ก็จะขัดทำความสะอาดให้เกลี้ยงให้เก่าก่อน ใส่น้ำก่อนให้เปียกชุ่มเลย แล้วก็ลงมือขัดเลยนะคะ ขัดเกลา เขาเรียกตอนนี้ก็คือขัดเกลา ทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมของแต่ละขา เราก็จะต้องขัดทั้งสี่ขานะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นขาด้านหลัง ที่จะมีความโค้งหน่อย ช่างจะเลือกที่มีความโก่งความโค้งของไม้ เพื่อที่จะเอนออกนะคะ เบื้องต้นแบบนี้เลยในการขัด การขัดของเราก็จะเหลือร่องเหมือนเดิม เพื่อจะขัดทำความสะอาดสิ่งสกปรกฝุ่นละอองที่ติดเกาะนานๆ ที ที่ไม้ที่ปล่อยทิ้งไว้ตามท้องไร่ท้องนาก็จะมีขี้ฝุ่นเกาะ ขี้ฝุ่นเกาะ แล้วก็ถ้าเราจะขัดแบบไม่ใส่น้ำก็จะไม่ค่อยออกนะคะทุกคน ก็คือขี้ฝุ่นจะไม่ค่อยออกเลย หรือว่าออกแต่ว่าผิวของไม้ก็จะแลดูไม่ค่อยน่าใช้ ทางช่างเขาก็จะทำแบบนี้ ช่วงนี้ช่างก็ขัดกำลังจะแล้ว ยกให้เบิ่งแหน่ช่าง ว่าแบบใดที่เจ้างาม มิติแบบใด
เลย
อ่ะ ไม้
ลายมิติเยอะ มันเป็นไม้แดง
เพิ่นว่าไม้แดงค่ะ
ไม้แดง
ไม้แดงละ ไม้แดงจะเป็นลายนี่
สวยมาก เหลือแต่แก่น มิติเยอะ
คุณ
ตั้งขาโซฟา หมุน
ไม้แดง
โอ้ มิติสุดยอดเลย สุดยอดเลย